แห่งนี้เขาลือกันว่าผีมันดุจริงๆ ส่วนหนึ่งคงเพราะเหล่าดวงวิญญาณ ที่สิงสถิตอยู่เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร เนื่องจากส่วนมากเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควร เพราะโรคภัย รวมไปถึงเกาะนี้แทบไม่มีใครขึ้นไปทำบุญ หรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลให้เลย เกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสี หรือผีไร้ญาติที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้น ต้องเฝ้ารออีกนานเท่าไหร่ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเกิด นี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดของเกาะผีแห่งนี้ ถ้าใครสนใจ อยากจะลองไปเที่ยวชมก็สามารถทำได้ แต่จ้างชาวประมงหรือคนหาปลา ให้พาไปก็ได้ แต่เน้นว่าต้องเป็นช่วงกลางวันเท่านั้นนะครับ เพราะหากเป็นหลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว คิดว่า คงไม่มีใครกล้า